สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลเป็น สูตรสองตัวบนตรงนะครับผมให้ตัวเลขจำนวนเก้าชุด <coughs> ช่วงนี้ก็ใกล้นะครับผมที่จะถึงนะครับกำหนดการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ มาดูสูตรหลักสิบนะครับผมบน ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผมไม่มีบวกคงที่ <coughs> ต่อมาเป็นหลักหน่วยหนึ่ง นะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างสองครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ไม่มีบวกคงที่ <coughs> ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักมีนะครับก็คือหลักสิบล่างแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกให้บวกทิ้งกันไว้เลยนะครับ <coughs> จากนั้นก็บวกรวมแต้มกันหลักสิบก็จะได้เท่ากับ <coughs> หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้เท่ากับยี่สิบห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เท่ากับเก้าหลักสิบ ห้า เจ็ด เก้าต่อมาหลักหน่วยห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด แปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่เอาแต่หลักหน่วยตัวเดียวคือเลขสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับออกเจ็ด เจ็ดสี่ สองตัวบนตรงนะครับผมเจ็ดเจ็ดสี่ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สอง หลักสิบ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกศูนย์ได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกห้าได้เท่ากับสามสิบแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบคือศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองหลักสิบ แปด ศูนย์ สองต่อมาหลักหน่วยสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสองได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด แปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สองตัวบนนะครับ สอง เจ็ด อ่ะเป็นงวดที่สอง ต่อมางวดที่สาม <coughs> หลักสิบ แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้สิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองหลักสิบ แปด ศูนย์ สองต่อมาหลักหน่วยห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบสอง สองบวกหนึ่งได้เท่ากับสาม สามบวกหกได้เท่ากับเก้าหลักหน่วยสอง สาม เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สองตัวบนตรงศูนย์สาม ถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่ หลักสิบ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบเก้า เก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามหลักสิบ เก้า หนึ่ง สาม ต่อมาหลักหน่วยเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปด แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้เท่ากับสิบห้าหลักหน่วยแปด เก้า ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า สาม แปด สองตัวบนนะครับเป็นสาม แปด ถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้า หลักสิบ เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกสามได้เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดหลักสิบ สี่ หก แปด ต่อมาหลักหน่วยแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสามได้สาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สองตัวบนสี่ หก ถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หก หลักสิบ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าหลักสิบ ห้า เจ็ด เก้า ต่อมาหลักหน่วยห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหกได้เท่ากับสิบสอง หลักหน่วยห้าหกสอง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวบนเก้าห้า ตรงๆถูกเป็นงวดที่ หก ต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดหลักสิบ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หลักสิบ สอง สี่ หก ต่อมาหลักหน่วยศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง เจ็ดรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้า หก เจ็ด สองตัวบนหก เจ็ด ถูกเป็นงวดที่ แปด ต่อมางวดที่เก้า หลักสิบ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก ต่อมานะครับหลักหน่วยแปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาใช่หรือไม่ อ่ายังนะครับผมออกเก้าหกเจ็ดนะ สองตัวบนหกเจ็ด ถูกเป็นงวดที่เก้า อ่ะต่อมาเป็นงวดที่สิบ สูตรนี้มีสถิติอยู่ที่สิบงวดนะครับอ่ะมาดูหลักสิบเลย หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับสี่สิบสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ต่อมาหลักหน่วยห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหกได้เท่ากับแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดที่ผ่านมาออกสองห้าแปด สองตัวบนเป็นห้าแปด ตรงๆถูกเป็นงวดที่สิบ ส่วนนี้มีสถิติอยู่ที่ สิบงวดนะเพื่อนๆสมาชิกก็ลองไปดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับผม ข้อมูลนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่อ่ะน่าจะเอาไปใช้สรุปนะครับในงวดนี้ มาดูนะครับผมเป็น งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมจะมาถึงนี้นะครับ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามได้เท่ากับสี่สิบสอง สองบวกสองได้เท่ากับสี่ สี่บวกสองได้เท่ากับหก ต่อมาเป็นหลักหน่วยสามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสองได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบแปด แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้เท่ากับสิบห้า ก็จะได้หลักสิบเป็น สอง สี่ หกหลักหน่วยแปด เก้า ห้าจับชุดก็จะได้ นะครับเป็น ชุดที่หนึ่งนะ สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ห้า หก แปด หก เก้า หก ห้าจำนวนเก้าชุดตรงนะครับผมสองตัวบนตรงในงวดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมอ่ะโทษที สิบหกกรกฎาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เพื่อนๆได้ลองไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดูนะครับผมงวดนี้น่าจะ มีติดสักชุดแน่นอนนะครับผมในความคิดส่วนตัวนะก็เป็นเพียงแค่ สูตรในการคิดคำนวณของตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่มีผลนะครับต่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาหรือไม่มานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมขอให้เพื่อนๆสมาชิก จงใช้วิจารณญาณไตร่ตรองดูด้วยตัวของท่านเองนะครับผมข้อมูลเป็นเพียงความน่าจะเป็นของตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค เป็นอย่างดีขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ